ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ ChickenGamie วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox Gnome Caverns นะครับ มาดูกันว่าเกมนี้มีอะไร สักที่หนึ่งในสแกนดิเนเวียไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ 90 ปี
We found a way to reduce your sentence,
นี่
however, you might not like it.
ทนายก็บอกว่าเรามีโอกาสที่จะลดโทษนะครับ แต่ต้องยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ นั่นคือไปทำงานในเหมืองนั่นเอง ชื่อ Gnome Group Mining
Welcome to the mines. The work here is dangerous and you might not survive.
<laughs> เจ้าคน นี้ คนทำงาน บอกว่า
If you follow the safety tips, your chances of survival will increase.
ข้างในนั้นอันตรายอย่างมากนะครับ ไม่ค่อยมีคนรอดกลับมาได้
If you get lost in the mines, we will not search for you. Good luck.
ถ้าเกิดคุณหายไปแล้วก็เราก็จะไม่หาคุณ <laughs> แต่ ว่า
Humans are taking over rocks.
ตายลูกเดียวนะครับไอ้ตัวแค่นี้นี่นะจะมาทำอะไรเราได้ มาดูกันนะครับ เจ้าโนมนี่เองที่ว่าเราเข้ามาใน เหมืองที่มีเจ้าพวกโนมอาศัยอยู่ เราก็นะ ต้องไปขุดเหมือง อันนี้ก้อนเดียวนี่ลุมกัน3คน นี่จั่วครับจั่วคนเดียวก็ได้ เรามากัน4คนแล้วครับเกมนี้ สำหรับเกมนี้นี่คนก็ค่อนข้างจะเล่นกันโอเคครับเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ก็ต้องรอนิดนึง ให้มีคนเยอะๆถึงจะเล่นได้นะครับเพราะว่าเล่นคนเดียวสงสัยจะเอาตัวได้รอดได้ยาก ในนี้นี่มา4คนนี่ก็ลองดูนะเนี่ย ลุมกันใหญ่ นี่เราก็ขยันขุดให้มากที่สุด <laughs> ซ้อมหลบเข้าไปในตู้ก่อนเพื่อน <laughs> ศัตรูมานี่เตรียมหลบเขาเลยนะ ไม่ได้เร็วขึ้นเลยนะครับ เรียบร้อย แต่เข้าไปแจมได้เงินเฉย ดูซี่คริสตัลอันใหญ่นี้ เหมือนว่า เจ้าพวกโนมจะมานะครับ มาไหมมาแล้ว <laughs> มันสอยเพื่อนเราไปแล้ว <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวทำงานให้เพื่อน <laughs> เฮ้ยมันจะมาแล้วเหรออ๋อ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการให้ เมืองนี้เป็นของเรา เฮ้ยดูเหมือนเราจะเหลืออีกเท่าไหร่นะอีก300เหรียญเท่านั้นนะครับเก็บเงินให้ได้อีก300เราถึงจะผ่านใช่ไหม โอเคเสียงอย่างนี้เสียงนี้มาแล้วโอ้ย speed ไม่ทันเรียบร้อย โอ้โหพี่ มือหนักเหลือเกิน เบรกกรงออกมาก็ได้ เดี๋ยวจัดต่อเองจัดต่อ แล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย <laughs> อ้าวผ่านแล้วเหรอโชคดีไป
Welcome back.
วันแรก
Don't get too comfortable, it's only going to get worse.
รอดมาได้ ด้วยดีนะครับ อย่าคิดว่ามันจะสบายนัก เดี๋ยววันต่อไปจะมีอะไรที่ร้ายกว่านี้ เงินเรามีแค่นี้เองเหรอเนี่ย ซื้ออะไรไปนะ มี medkit flare pickaxe ที่ดีขึ้น stun grenade ระเบิด stun ซื้อ เราอาศัยว่า ตีเร็วย่อมได้เปรียบ <laughs> ขวานหน้าตาเหมือนเดิมไม่ pickaxe หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่าง ตีเร็วขึ้นนิดหน่อยแล้วพี่เอา flare มาจุด
We have lived in these mines for centuries.
นี่ คราวนี้ gnome มา2ครับเพื่อนมา2วันต่อไป ไปกันเลยเพื่อน750 ดอลลาร์เท่านั้น ไม่รู้ละขอแจม <laughs> ได้27ก็ยังดี เข้าไปแจมนี่ เราได้ตังค์ <laughs> แต่ว่าโดนแจมนี่ขาดทุน นี่ขอแจมขอแจมเงินทั้งนั้น อันนี้เป็นทองใช่ไหม แร่ทองแดง29หมด เดี๋ยวซ้อมเข้าตู้กันไหม ไม่ซ้อมแล้วคราวนี้ เพื่อนตามมาแล้ว นี่ เพื่อนเพื่อนอยู่ทำไมเพื่อน <laughs> เฮ้ยคนหนึ่งทำไมไม่ตามมา จีกับดัก แจมแจม เฮ้ยได้มาเท่าไหร่เนี่ยไม่ดูไม่ทัน นี่กระท่อมโนมนะครับ เรียกว่ามาขุดกันหน้าบ้าน พวกพี่ๆเขาเลยนะ นี่เหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาที่นี่ เราต้องหนีก่อนไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะหนีไปไหนดีวะ เปิดก่อนแล้วเหรอพี่เปิดก่อนแล้วเฮ้ยพี่ไปไหนเนี่ย เอาแล้วไง เรียบร้อย <laughs> ตึบ ตูมเดียวจอด เย้ ยัง เพื่อนอยู่ข้างล่างนี่เอง เดี๋ยวรอก่อนนะเพื่อน <laughs> ตามไปติดเอาเฮ้ยมาทำไมแล้วนั่น เพื่อนเพิ่งจะโดนจัดการไปแบบนะครับ อีกคนหนึ่งไม่รู้ไปไหนเดินไปเดินมา นี่ขุดได้ไม่กี่ตังค์เอง ตรงนี้ก็มีมาอีกแล้วโอ้โหเต็มเต็มเลยงานนี้ กระโดดข้ามบ้านมันได้ไหมเรียบร้อยแล้วงานนี้ ปลา <laughs> โอ้ยโหดเหลือเกิน นักโทษ305ชื่อยาวเหลือเกินไปซะแล้วเดี๋ยวรออีกรอบนะครับรอบนี้ เอาใหม่คราวนี้มาเยอะหน่อย6คนได้นะครับยังไงเราต้องผ่านได้แน่นอนคราวนี้ เหมือนเดิมครับสตาร์ทเริ่มวันแรกไปอ้าวเพื่อนจะชูของ <laughs> เอานั้นเอานั้น เอาเลยขุด นี่ คนเยอะอย่างนี้นี่ไม่พลาดแน่นอน ตอนนี้เราชักเริ่มรู้แล้วนะฮะว่า ขุดเร็วไว้ก่อนย่อมได้เปรียบไม่มีการแบ่งแย่งคิวกันแย่งเงินกันเหมือนแต่ก่อนนะฮะ หลุมใครหลุมมันต้องรีบเคลียร์แล้วรีบเพ่นทันที เพื่อนยังมีเหลืออีกไหม อีกคนนี้ นำหน้าไปก่อนฮะ เดี๋ยวเราขุดต่อขุดต่อ พวกเขาดูเหมือนจะไม่พอใจนะอะไรอย่างนี้ แต่เท่าที่เห็นนี่ยังจับพวกเราไม่ได้เลยสักคนฮะนี่ซ้อมอีกแล้วซ้อมหลบตู้ก่อน นี่หมดวันแรกไปนะครับตัดไปเลยแล้วกันวันที่2ผมก็ลองซื้อ ชุดเมดคิดมาไว้สำรองกันตาย เดี๋ยวลองดูวันที่2ครับ วันที่2จะเป็นยังไงบ้างนะ
The humans must pay.
<laughs> เจ้ามนุษย์จะต้องชดใช้ <laughs> มา เมื่อกี้มา3ตัวเห็นจะได้นะ ไป ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมรู้งานนะ มาถึงนี่ ขุดอย่างเดียว ไม่แย่งกันด้วย ผ่านไปด้วยดีๆนะครับหลุมหนึ่ง สำหรับเกมนี้นี่ฉากต่างๆก็ทำออกมาได้น่ากลัวนะครับสแกรี่ดีมาก แต่ก็ มีข้อตินิดหนึ่งคือฉากมันซ้ำเยอะไปหน่อยในวันที่1กับวันที่2ค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะ มีต่างกันแค่ไม่กี่จุดเองนอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดแต่ระบบเกมทำได้น่ากลัวดีนะครับงานออกแบบถือว่าโอเค เพื่อนดีเหมือนกันสำหรับเกมนี้ เพื่อนไปตรงนู้น เรียบร้อยนะครับ แร่สีน้ำเงิน อ้าว
We're gonna find you.
ผ่านนะครับแหมวันที่3เราจะหาตัวพวกแกให้เจอ โอเค วันสุดท้ายแล้วล่ะ ว่ายใครมาจุดอะไร เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันจะแวบมา <laughs> ลากเพื่อนเราไปแล้วหนึ่งคน ดี ข้อดีของการมาเยอะก็คือ เรารอด <laughs> มันลากเพื่อนเรา เรายังอยู่ เฮ้ย สำหรับเกมนี้ผมยังไม่โดนเลยนะแบบว่า รอดทุกสถานการณ์ พอดีหาได้เร็วมากๆเลยนะฮะ แป๊บเดียวจะ700แล้ว เรียบร้อยผ่านแล้วไง วันสุดท้ายจบลงโดยไม่โดน เลย
You actually survived all the days.
คุณรอดมาได้ แล้ว
I didn't think you were gonna make it.
คิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะทำได้ สำหรับเกมนี้ก็มี ending แหม แอบหลอนนิดนึงนะฮะ ยังไงก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับคลิป Roblox นะครับ ไว้พบกันใหม่กับเกมกับคลิป Roblox หน้า สวัสดีครับ